สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ เจอกันอีกแล้วนะครับช่วงสายๆนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะฮะ สายๆมาต่อกันนะครับว่าจะไปดูเจ้า ตั๊กแตน กินอ้อยนะฮะ วันนี้นะครับก็จะพามาดูเจ้าเวฟร้อยคันนี้นะฮะ เป็นรถใหม่นะครับของเจ้าฝอยนะฮะเพิ่งซื้อมาหมาดๆนะฮะ ถือว่าเป็นรถใหม่นะครับของเราแต่เป็นรถเก่าของเขานะฮะ ซื้อมา 4,500 นะครับมีเล่ม ไม่รู้ถูกหรือแพงนะครับแต่ซื้อมาละ นี่ มีทะเบียนมีเล่มพร้อมทุกอย่างนะฮะ ตอนนี้ก็เอามา แต่งเติมเสริมหล่อให้มันขี่ใช้งานได้สบายๆหน่อยนะฮะโอ้มีการมาเปลี่ยนตะกร้า นะครับนี่ อันเก่าผุพังหมดนะครับนี่ใส่เข้าไปใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทีนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนโช้คนะครับนี่ โช้คเก่าพังหมดนะครับเอาแบบเดิมๆคืน นะครับ ก็ เป็นรถราคา 4,500 นะครับเจ้าฝอยซื้อมานะครับก็ถือว่า สำหรับตัวผมนะครับมีทะเบียนมีเล่มผมว่าไม่แพงนะฮะ เป็นรถใช้งานนะครับทั่วไป ก็น่าขี่น่าใช้นะครับสำหรับเวฟร้อยตัวนี้เป็นเวฟร้อยที่ ประหยัดด้วยนะครับรถรุ่นนี้ประหยัดนะครับผมทนทานแข็งแรงนะครับเวฟตัวนี้เป็นเวฟตูดมนนะครับ ตัวนี้นะครับ 4,500 นะฮะ สำหรับน้องๆนะครับที่ทักถามมานะครับอยู่เรื่อยนะครับว่านะครับ ลุงครับ ช่วงนี้มีรถขายไหมครับ ราคาก็ไม่เกิน 3,000 กว่า 4,000 กว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีมาเรื่อยนะฮะ ก็มีมาเรื่อย ทักสอบถามมาเลยนะครับบางจังหวะมีนะครับผมก็จะส่งรูปส่งอะไรให้ดูนะครับเหมือนกับคันนี้นะฮะ พาไปซื้อนะครับได้ 4,500 นะครับผม ก็เหมือนกับคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับที่ผมกับเจ้าปอนปอนนะครับไปซื้อตอนนั้นมัน 4,000 ไม่มีทะเบียนไม่มีเล่ม เอามาแต่งหมดตั้งหลายหมื่นนะครับจนขายไปนะครับ ขายไปให้คนโคกกระชายนะครับตอนนี้ก็ได้ซื้อกลับมาคืนนะครับ นี่นะครับ ขายไปแล้วนะครับแล้วก็ซื้อกลับมาคืนแล้วนะครับ ก็เหมือนกับคันนี้นะครับ ช่างตานะครับก็ซื้อมาไม่แพงนะฮะคันนี้ เวฟ100คันนี้นะครับก็ซื้อมาถูกๆเหมือนกันนะครับ 3,000 กว่านะฮะ มีเยอะนะครับเวฟ100รุ่นนี้ นี่นะครับรุ่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะรุ่นเดียวกัน เวียได้นักซีซอนอตาหน่อย
ครับผม
ตอนนี้ก็ ปาด เจ้าให้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรถเจ้าฝอยนะฮะ เปลี่ยนตะกร้าน้ำมันเครื่องแล้วก็โช้คหลังนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นรถใช้งานที่ดีนะฮะ ราคาไม่แพงราคาไม่แรง ยุคสมัยนี้ก็พอดี นะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่เคยทักมานะครับก็ พอหาได้นะครับทักมาเรื่อยๆแล้วกันบางจังหวะมีผมก็จะ ถ่ายรูปส่งไปให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ